สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Art Toys กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกับกาชา Doraemon นะครับ เทพแห่งโชคลาภนั่นเองนะครับผม Doraemon แมวกวักนะครับ ก็เป็นกาชาที่มีทั้งหมดแปดแบบนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันแปลว่าอะไรบ้างนะ แต่ก็เดาๆแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นความรักใช่ไหมครับ ตัวนี้น่าจะเป็นใบ clover สี่กีบนั่นเป็นโชคลาภ อันนี้น่าเป็นเงินทองวะนะครับผมเนี่ยเป็นรูปเป็นรูปอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์โมโมทาโร่น่าจะเป็นสุขภาพแข็งแรงเดาเอานะ นะครับ อันนี้เหมือนเงินทองอีกแล้วเนี่ยใช่ว่าเหรียญทองเนาะ อันนี้เงินอีกแล้วเอาไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ปลานะครับ อาจจะเป็นเด็กดีหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็อ่ารูปของลูกท้อป่ะ นะครับผมน่าน่าจะเป็นแบบอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือที่เราต้องเดาอย่างเดียวมันคืออะไรเพราะผมอ่านภาษาตัวของคันจิหรือตัวจีนญี่ปุ่นเนี้ยไม่ออกนะครับผมว่ามันคืออะไรแต่รู้อย่างเดียวอันนี้คือความรักแน่ๆกับโชคลาภแน่ๆนะครับผม ก็ผมก็เปิดสุ่มมานะครับผมอันนี้ก็สัญลักษณ์ตรงนี้น่ารักเจ๋งดีนะเนี่ยฮะไอเดียดีนะครับตรงนี้คือเขาใส่ใจกระทั่งตัวล็อกนะครับผมแล้วผมก็ได้ตัวนี้มาครับ แถมแถม ความรักนั่นเองนะครับผมนี่เรียกว่าเสริมบารมีนะครับผมเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วก็ตัวการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย ปึ๊บติด ปึ๊บนี่ นี่ตัวการ์ดนะครับผม อ่าการ์ดความรักนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะฮะแล้วมี คิว อาร์ code ไม่รู้ทำอะไรนะยังไม่เคยสแกนเหมือนกันแต่ก็เนี่ยครับ ก็เรียกว่าเออน่ารักตามต้นฉบับนะแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับกับไซส์น้ำหนักอะไรต่างๆตัวนี้ไม่รู้ทำอะไรเป็นสีเงินเงินเนี่ย เอาไว้ขูดหรือเปล่าไม่รู้ไงมันมีทั้งหมดสามตำแหน่งด้วย เนี่ยครับเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าเราเน้นเรื่องของความรักนะครับผม ตัวนี้ได้มานะครับน่ารักดีนะครับผมก็กะว่าซื้อเป็นที่ระลึกแหละเพราะว่าเป็นแมวแห่งโชคลาภนะครับเรียกว่าถ้าเราจะขอพรแมวนางกวักตัวดีๆสักตัวนึงเนี่ย Doraemon ก็คงให้พรเราได้ดีที่สุดสำหรับคนสายการ์ตูนแบบพวกเรานะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ